สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์เนเลาเจริญอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เซลล์เนพามา ส่งมอบนะคะรถขุดคูโบต้านะคะ ดี ซี เอ kX ศูนย์สาม นะคะ สามตันนะคะ ราคาตัวรถนะคะ หนึ่งล้านสามแสนแปดพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้านะคะ อยู่ที่ บ้านนาเวียงนะคะอำเภอปรางกู่นะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ฤกษ์งามยามดีนะคะ วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีนะคะ ส่งมอบ ที่บ้านลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าเป็นลูกค้าเกรด A นะคะ จะเอาเงินเข้าฟรีดาวน์หมดเลยนะคะ ลูกค้าจ่ายแค่ค่าพรบนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตอนนี้นะคะให้พี่ขนส่งกำลังนำรถลงนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าทางบ้านลูกค้านะคะ จะเป็นการทำพิธีนะคะ ผูกแขนรถ ลูกค้าเตรียมเลี้ยวเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเซลล์เนพามาชมภาพบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ให้พี่ขนส่งกำลังนำรถลงมาก่อนนะคะ วันนี้ทางคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญเรามีส่งมอบหลายคันเลยนะคะ จะมี แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ แล้วก็ แอล ห้าสิบ อีกนะคะ วันนี้เซลล์เนพามาส่งมอบรถขุดสามตันนะคะ ที่อำเภอปางกู่นะคะ มากับเซลล์มัดและก็เซลล์วัดอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวรอพี่ขนส่งนำรถขุดลงมาแป๊บหนึ่งนะคะ ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยเพราะว่า เป็นรถขุดนะคะ ตอนนี้นะคะทางญาติพี่น้องของ คุณประจักษ์นะคะกำลัง เตรียมเซ่นไหว้รถนะคะ ผูกแขนรถรับรถเข้าบ้านนะคะ เป็นพิธีนะคะ ความเชื่อของ บุคคลนะคะ เดี๋ยวเซลล์นี้ขอไปทำ เอกสารให้ลูกค้าก่อนนะคะ วันนี้คลิปวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวรถขุดนะคะ สามารถติดต่อเซลล์นี้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สาม ห้า ศูนย์ เก้า สาม นะคะ โทรมาโดยตรงเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่จะตีเทิร์นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถขุดนะคะ หรือ รถแทรกเตอร์นะคะ สามารถติดต่อเซลล์เนได้เลยนะคะ เซลล์เนฝากคลิปรถขุดไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปหน้านะคะ ว่าเนเซลล์เนจะไปส่งมอบอะไรนะคะ แล้วก็วันที่ สิบแปด นะคะ เซลล์เนจะมีการส่งมอบรถเกี่ยวนวดข้าวนะคะ ดี ซี เจ็ดสิบ จี โฟ นะคะ ที่อำเภอโนนคูนนะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กด แชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เซลล์เนเลาเจริญด้วยนะคะ